เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็อยู่กับผมนะ atawatsho กับเกม granblue Fantasy นะครับผมก็วันนี้เราก็จะมาทำเกี่ยวกับ How to รังแกเช่นเดิมนะครับผมตอนนี้เราเหลือคิวคนนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผม เอาละครับคราวนี้เราก็มาที่เกาะน้ำนะครับรอบนี้แล้วก็เลือกอันนี้ครับ Channel อะไรตอนที่สิบสองเนี่ย จะมีน้องที่หลุดมาอีกตัวหนึ่งนั่นคือ Grani นะครับ ตัวนี้จะเป็น ที ทู นะครับก็จะมีแค่เวอร์ชันเดียวอยู่นะยังไม่มีผมยังไม่เห็น ที ทู ที่เวอร์ชันเป็น High Level นะซึ่งไม่ในอนาคตอาจจะมีก็ได้นะครับผมโอเคของเปิดก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ แนะนำให้เปิดอันซ้ายดีกว่าเพราะเกมมังกรค่อนข้างใช้เยอะนะครับในตอนหลัง และคราวนี้เราก็เลือกปาร์ตี้เพราะงั้นเราต้องเป็นปาร์ตี้ธาตุดินนะครับ เอาละครับก็ปาร์ตี้ที่ใช้คือไอเทมผมอาจจะจัดเต็มนะครับด้วยว่าเราจะเล่นแบบ solo นะครับ ส่วนตัวละครเดี๋ยวผมจะเอาแค่ตัวธรรมดาแล้วกันนะครับที่ไม่ใส่ตัว limit เข้าไปแล้วกันนะครับผม
存分に狩らせてもらおうかな。
เข้ามาไม่มีอะไรมากครับแล้วก็สู้ไปเรื่อยๆเรา เพราะตัวนี้ก็เขาเรียกอะไรดีมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากจริงๆนะครับ เรามาดูกฎท่ากันดีกว่าถ้าจำไม่ผิดต้องใช้กฎท่าเรื่อง
じじいを甘く見ん。見せつけるぜ、男気をよ。
แต่ถ้าเราใช้ท่าสามโซลิดโซลิดจะรับ damage ทุกอย่างแทนตัวละครผู้หญิง ใช้ skill ซ้ำดิ เนี่ยเรา ต่อยต่อยเตะเตะต่อยต่อยเตะเตะ
この石のこれが川盗みをやめたぞ。
แล้วจริงๆเวลาเราสู้การนี่เราต้องพยายามพกตัวละครที่มีความสามารถในการเคลียร์นะครับเพราะเดี๋ยวจะมี skill ที่น่ารำคาญอยู่นะครับ เอาละครับนี่ก็จะเป็นตอนไม้ตายดูนะว่ามันจะทำอะไรให้กับเราได้ แล้วเลือดเยอะอยู่แล้วผมก็จะโดนเต็มๆไปให้ดูเลย อ่านี่ครับ skill ธรรมดามันที่ใช้นะครับก็คือ ทำให้ ไม่สามารถใช้ skill ได้ห้า turn เลยนะเยอะนะแล้วก็โอกาสเล็กน้อยที่จะต่อยพืช เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับเราต้องเอาตัวเคลียร์มาเพื่อปลด skill ถ้าผมคิดนะระบบอ่าถ้าเป็นไปได้ผมว่าแค่กดเคลียร์ก็ได้ไม่จำเป็นอะไรนะไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดพร้อมกันสองอันแต่ถ้าเราคิดว่า cooldown อ่ะสมมตินี่สี่ turn ใช่ไหม เคลียร์ผมมีเวลาอยู่ประมาณสาม turn เพราะงั้นโอเคการใช้ซ้ำอีกทีก็ไม่เป็นไร ถือว่าเรามีสำรองไว้แล้ว
ちゃダメ。よそ見はダメだぞ。
แต่ถ้าเผื่อในเคสนี้ต้องระวังไว้หน่อยเราต้องคำอาจจะต้องคำนวณเผื่อพลาดนะครับ
見せつけるぜ。男気をじじいを甘く見んくらいな。
ครับคราวนี้ก็จะเป็นท่าไม้ตายตอนเป็น overdrive นะครับดูว่าถ้า overdrive จะ เป็นยังไงนะครับ แน่นอนรับเต็มๆ
健康一滴岩祭者そこだ。
ก็คราวนี้จะคือเป็นการยิงหมู่ใช่ไหมครับแล้วจะมีคนที่ติดสถานะเป็นชาไว้ด้วยไหมครับ แต่ skill ของมันค่อนข้างแปลกนะรู้สึกจะเพิ่มน่าจะเพิ่ม charge bar ให้ผมด้วยนะถ้าผมมองไม่ผิดนะ เพราะเมื่อกี้เพิ่งใช้ทำให้ตายไม่น่าจะมีไม่น่าจะมีอยู่ประมาณสามสิบเจ็ด เพราะงั้นอย่างที่บอกครับเคลียร์นะครับผม
まだまだ。
แล้วครับก็คราวนี้เราจะให้โดนอีกรอบแต่คราวนี้ผมจะใช้ ความสามารถของโซลิดในการรับ damage ทุกอย่างนะเพราะเมื่อกี้จากที่ผมดูมันเป็นการโจมตีแบบ random เท่าไรจำนวนอ่ะสิบห้าฮิตพวกเนี้ย ถ้าเราใช้ตัวละครที่มี ดึงเป้า น่าจะโดนได้แค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งอันนี้โซลิดจะบอกว่าจะทำให้ ถ้ามันจะเป็นล่อไม่ให้ศัตรูโจมตีคนอื่นเลยถ้าเกิดในทีมเราเป็นผู้หญิง ซึ่งในนี้ก็เป็นผู้หญิงสามตัวเลย เพราะงั้นเป้าหมายทั้งหมดน่าจะลงที่โซลิดคนเดียวนะครับ เรามาดูกันดีกว่า แน่นอนโดนเต็มๆไม่กันไม่คัดด้วย ยี่สิบสอง ก็ยังมีติดสถานะลดหลุดไปนะแต่รู้สึก damage จะไปลงที่ตัวหลักอยู่ แต่ debuff กลับลงตัวอื่นนะครับเพราะงั้นก็ต้องเคลียร์เช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าเราโชคร้ายหน่อยนะครับ เราอาจจะซวยโดนตัวที่สามารถเคลียร์ได้อย่างผมมีสองตัวไงตัวหลักและคาเรโต้เพราะงั้นตัวใดตัวหนึ่งโดนไม่เป็นไรเราสามารถเคลียร์ให้ได้
ありがとう。
แล้วก็สึกเกจจะเพิ่มขึ้นมานะเมื่อกี้ยี่สิบใช่ไหมตอนนี้เป็นยี่เป็นสี่สิบเจ็ดอย่างที่บอกครับเมื่อกี้คือถ้าไม่ตายของศัตรูทำให้ติดพาราไซส์ก็จริงแต่ว่ากลับให้เกจชาร์จบาร์เพิ่มขึ้นด้วยซึ่งก็เป็นอะไรที่แปลกของพวก นะสกิลแบบนี้แหละ คราวนี้ห้าสิบเอ็ดก็น่าจะเป็น trigger แล้ว trigger ลองปล่อยดูไหมล่ะว่าแรงแค่ไหน
健康一滴岩祭者そこだ。
ก็ยังเป็นท่าแบบออก overdrive นะครับผม เพราะงั้นก็ต้องระวังไว้ตอนนี้เพราะงั้นเราก็จะเคลียร์ต่ออย่างที่บอกผมมีตัวเคลียร์เยอะ
これが川盗みはダメだぞ。まだ倒れちゃダメ。
แต่ถ้าสังเกตเห็นไหมครับเม็ดมาเหลือสองเม็ดแล้วนะจริงๆเมื่อก่อนตอนแรกสุดที่เราเจอกันก่อนครึ่งแรกอ่ะมันสามเม็ด เพราะงั้นเราจะใช้ Gravity ของ Dark Fencer ช่วย slow เข้าไปอีก ผมถึงแนะนำว่า Dark Fencer หรือ Chaos Rule เนี่ยจะเป็น job แรกๆที่ควรไว้ใช้สู้กับบอสเพราะว่ามันจะถ่วงเวลาบอสได้ดีแล้วบอสช่วงแรกๆของเกมมันจะไม่ค่อยกันท่า Gravity หรือ Delay นะครับ เดี๋ยวดิหายเหนื่อยแหละเร็วจริง
そこだ。
アルスマグナ。
健康一滴岩祭者そこだ。
解体の時間だ。
一気に畳みかけるとしようや。暗いな。そこだ。
Very very nice なテンションだぜ。はーい。カリオストロの時間だよ。
มาคราวนี้ก็ถ้าไม่ตายนะครับตอนที่หลังจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับผม
健康一滴岩祭者そこだ。
アルスマグナ。
遅い、遅すぎるぞ。
อ่ะก็เป็นเหมือนเดิมนะ ก็คือ ท่าเมื่อกี้มันเหมือนท่าแรกสุด ก็คือโดนแล้วจะติดสถานะบอร์ดหรือ ใช้ skill ไม่ได้ แต่เพลินตัว Dark Phaser มันไม่โดนพอดีนะครับ มันน่าจะมีท่าอีกท่า อาจจะต้องรอตอนมัน overdrive สักหน่อย โอเค overdrive แล้ว
踏ませる気はないぞ。サボってた分。
こっちも石の。これが可愛いってこと。
あったまってきたぜ。
少し遊んでやるか。
โอเค คราวนี้เราน่าจะเห็น damage เต็มๆนะครับผม
新速の一撃でこの戦場に終幕を。
เห็นครับ ขึ้น Attack Down เราก็จริงนะ แต่มันตลกตรงที่ว่ามันกลับเพิ่มท่าไม้ท่าเราชาร์จ Attack Damage Boost เพิ่มขึ้นในสาม turn เพราะงั้นถ้าเราโดนท่านี้ปุ๊บ เราเคาน์เตอร์ด้วยท่าไม้ตายก็จะแรงขึ้นอีก ตลกดีไหมล่ะ
まだ倒れてダメ。
เป็นบอสที่ใช้ท่าเพื่อเคาน์เตอร์ใส่เราให้ตายแต่กลับมี buff ให้เรานะ อันนี้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะถึงหรือเปล่านะ เพราะเดี๋ยวจะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะจะมี trigger พิเศษ เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าถึงหรือเปล่า
乾坤一擲、岩祭者。そこだ。
アルスマグナ。
เกือบไปแล้ว
可愛いってのは俺様のことだ。
อันถัดไปจะเป็นท่าไม้ตายสุดยอดตอน trigger สิบ อยู่ตอนเลือกอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอ่าผมจะให้มีตัวโดนและไม่โดนนะ ส่วนมากเวลาเจอรู้ว่ามี trigger เราจะมีวิธีการคือให้ตัวใดตัวหนึ่งรับ หรือถ้าตัวละครไหนหลบเองได้เราก็ใช้หลบอย่างตัวเฮลเซน่าสามารถหลบได้ทุกอย่าง เราใส่เข้าไปเดี๋ยวดูนะ เพราะงั้นตัวที่จะโดนคือสามตัวหน้า แต่ตัวหลังจะไม่โดน หรือวิธีการใช้คาราบังเคิลเพื่อลด damage หรือใช้เล็กเซียที่เป็น อ่า อันนี้ถ้าเกิดเป็น สามดาวจะกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือถ้ากว่า damage รอบนี้ยิงมาจะไม่ต่อให้แรงแค่ไหนก็จะไม่เข้า เพราะถ้าไม่ใช่ true damage นะครับสำหรับเล็กเซีย แต่ว่าก็จะเป็นท่าเดียวกับท่าปกติตอนรีวิโอได้นะครับ แต่ก็จะมา buff ให้เราเช่นเดียวกันนะ แล้วก็แต่ตอนนี้คือที่ต่างกันคือมันจะมีไอการนีเนี่ยจาก double ที่มันเดิมมันได้ double attack จะกลายเป็น triple attack แทนแล้วเห็นไหม ที่เหลือก็จะไม่เหลืออะไรแล้วนะสำหรับการเราก็แค่ฆ่ามันซะรังแกไม่สุด บี้ให้เละแค่นี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่จริง damage จากท่าที่ยิงมาค่อนข้างแรงนะครับเพราะงั้นต้องระวังนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ของยังไม่เยอะนี่คือของผมเยอะมากจะแบบยืนรับหน้าด้านๆได้แล้วนะ เพราะงั้นเวลาเราสู้กับบอสยังไงเราก็ต้องพึ่งพวก damage cut คาราบาเคลื่อนไหวนะครับ
はーい。カリオストロの時間だよ。
あったまってきたぜ。
ก็จะคราวนี้ตัวมันจะกลายเป็น double และ triple ในตัวนี้ อ๋อมันหายไปแล้วเหรอ ตะกี้เห็นขึ้น double อยู่เลย
健康一滴元祭者そこだ。
เรียบร้อยนะครับผมการนี้ก็จะรังแกแบบง่ายๆอย่างนี้ครับเพราะตัวมัน แค่มีจุดเด่นที่ทำให้ตายรุนแรงแค่นั้นเองครับเพราะงั้นถ้าเกิดเรามี skill กัน ก็สบายแล้วกับ skill เคลียร์ตอนช่วงต้นที่เราจะเจอ debuff ทำให้ใช้ท่าไม่ได้น่าจะเป็นตัวปัญหานะครับสำหรับตัวนี้ ที่เหลือจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับผม ก็จะ drop ของ ที่เป็นทั่วไปนะโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปที่เว็บวิกินะครับผมเพื่อดูว่าอาวุธของ Grani เนี่ยเป็นอาวุธแบบไหนนะครับผม เอาละครับเราก็จะตัดมาที่ เว็บ gbf wiki dot com นะก็เป็นเป็นเว็บที่ผมไว้ใช้ดูพวกไกด์ข้อมูลของเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับจริงๆพวกเว็บวิกิจะมีทั้งเวอร์ชันภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นนะครับก็ถ้าถนัดแบบไหนก็ลองไปดูได้นะเพราะแต่ละที่มันเหมือนว่า มันจะมีจุดแนะนำต่างกันนะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับแต่นี่ผมจะใช้ของอังกฤษเป็นหลักนะเพราะผมอ่านภาษาอังกฤษพอได้บ้างนะครับผมโอเคงั้นเรามาดูอาวุธก่อนนะครับอาวุธของ Grani ก็จะถือเป็นอาวุธแบบประเภท Primal หรือ Normal นั่นเองนะครับ ก็ไว้ใช้กับพวกอะไรนะ วลุนใช่ไหมอ่าที่เป็น Primal เป็นธนูธาตุน้ำนะครับผม สามารถปลดและล็อกได้ด้วยการปรับ จัดการ Grani raid นะครับ ก็คือแบบเมื่อกี้ก็จะสามารถเวลาชนะเสร็จแล้วก็สามารถทำเป็นสี่ดาวได้นั่นเองนะ Charge Attack ของ Grani คือตอนถ้าเป็นแค่สามดาวนะครับ จะมี shield อยู่ พันห้าร้อย แต่ถ้าเป็นสี่ดาวจะได้ shield พันห้าร้อย แล้วก็เพิ่มระยะเวลา สามจุดห้า turn นะครับสมมตินี้ฉันได้น่าจะได้แค่ออกเนี่ย สองจุดห้า turn นะครับ แต่นี่จะกลายเป็น สามจุดห้า turn คือเพิ่มอีกหนึ่ง turn นั่นเอง แล้วก็จะเพิ่ม def อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาสาม turn นะครับ ส่วนสกิลนะครับ Weapon skill อันแรกนะครับ ก็คือ Boost to Water Allies Attack for First แปด Turn of Battle ก็คือในแปด turn แรกที่เล่นมา มันจะเพิ่ม damage พลังโจมตีธาตุน้ำให้นะครับ ส่วนอันที่สองก็คือเป็น Tsunami Might Medium Boost to Water Ally Attack แต่ถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คือสี่ดาวจะเปลี่ยนจาก Medium เป็น Big นะครับผม ก็จะทำให้เป็นอาวุธไพมอนชิ้นหนึ่ง แต่จากที่ดูคือข้อดี อันเนี้ยมันน่าจะไว้ใช้ทำเป็นพวกอะไรนะ โอ ที เค หรือ One Turn Kill ของธาตุน้ำนะ เพราะว่าใช้เวลาแปด turn ถ้า One Turn Kill ยังไงก็จำเป็น เพราะว่า One Turn Kill มันใช้แค่ turn แรก แต่เนี่ยมีเวลาถึงแปด turn เพราะฉะนั้นอันเนี้ยน่าจะเป็นเหมาะกับไว้ใช้เพื่อเร่ง damage ในช่วงต้นแค่นั้นเอง แต่ถ้าหลังแปด turn skill นี้ก็จะหายไปก็เท่ากับว่าอาวุธนี้จะไม่คุ้มถ้าเล่นเกมระยะยาวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นธนูนะ ส่วนอีกอันนึงนะครับผม ก็จะเป็นหมัดนะครับ ก็เป็น Primal เช่นเดียวกันนะ สกิลก็คือเพิ่มเวลาใช้ไม้ตายนะ เพิ่ม Triple Attack Rate Boost แต่อันนี้เขาบอกเพิ่มเพิ่มขึ้นหมายคำถามไว้แสดงว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม มีเวลา สามจุดห้า turn แต่เมื่อเป็นสี่ดาวก็คือจะได้เป็นเพิ่ม Triple Attack Rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเอฟเฟกต์กับทั้งปาร์ตี้นะครับ อ่าถ้าเกิดจากอย่างเงี้ยคือผมคิดว่าอันเนี้ยเอามาใช้เป็นอาวุธหลักสำหรับพวกอาชีพที่ใช้หมัดได้นะ คือถ้าอาวุธใช้หมัดแล้วเราไม่มีพวก buff Triple Attack เราก็น่าจะใช้อันนี้เอามาใช้แทนได้นะครับผม ส่วนสกิล weapon ก็จะเป็น Big Boost to Water Ally Attack นะครับ ก็คือเพิ่มพลังโจมตีธาตุน้ำแต่จะตัดลดพลัง สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะครับผม แล้วก็จะมี Medium Boost to Water Ally Hit Rate ก็คือเพิ่มโอกาสติดคีแบบปานกลางของธาตุน้ำนะครับ ก็จากสกิลนี่คือน่าจะเป็นไว้ใช้แทนชั่วคราวสำหรับเราไม่มีอาวุธนะ เพราะว่าข้อเสียคือมีคัด สิบเปอร์เซ็นต์ อะไร เอช พี เพราะงั้นจริงๆไม่ควรมีเกินหนึ่งชิ้นด้วยซ้ำ เพราะว่าหนึ่งชิ้นที่เราจะใช้อะน่าจะใช้เป็นตัว head อาวุธมากกว่า แต่ตัวในกลางนะในกลางภูผมคิดว่าไม่ค่อยแนะนำให้ใส่เท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราใส่มากกว่าอันหนึ่งขึ้นไปก็จะกลายเป็นคัด สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลือดไม่เหลือไม่ต้องสู้กันพอดีนะครับผม โอเคนะครับก็นี่จะเป็นอาวุธของ Grani ทั้งสองชิ้นนะครับผม เอาละครับก็จบในที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ How to รังแกน้อง Grani ของเรานะครับผมก็ถ้าข้อข้อมูลข้อใดผิดพลาดก็ต้องขออภัยและฝากคอมเมนต์บอกไว้ด้วยครับว่าผมพลาดพลาดตรงข้อไหนไปแล้วก็อธิบายตรงไหนไม่ถูกนะครับผม แล้วก็ถ้าสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ชมท่านใดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยสำหรับผู้ชมท่าน YouTube ส่วนผู้ชมทางหน้า Facebook อย่าลืมกดถูกใจเพจและติดตามเพจไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปเกม Granblue กันต่อไปนะครับผมและขอแจ้งอีกนิดนึงสำหรับผู้ที่เล่นเกม Granblue นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ได้นะครับก็ถ้าหากสนใจมานั่งเล่นมานั่งพูดคุยกันได้นะครับทุกๆวันจันทร์และวันพุธหลังสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมจะมาไลฟ์เกม Granblue ช่วยกันฟาร์มประมาณสองชั่วโมงนะครับผมถ้าใครสนใจก็แวะมาดูได้นะครับและถ้าเกิดสนใจในเรื่องพวกวาดภาพนะครับเราจะวาดภาพไลฟ์วาดภาพของเกม Granblue ทุกๆวันอาทิตย์หลังสองทุ่มเหมือนกันนะครับผมถ้าสนใจก็แวะมาดูได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่กันคราวหน้ากับคลิปเกม Granblue Fantasy นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย